สวัสดีครับ มื้อนี้ไอทิศสิพามาผสมเหยื่อกุ้งไปใส่กุ้งกันนะครับ มีเคล็ดแต่ว่าบ่ลับมาบอกกันหนึ่ง ข้าวสวย สอง ข้าวคั่วหรือว่าข้าวใหม่ สาม แม่บุญลำ สี่ ไข่ไก่ มาเบิ่งเลยครับหลักการเอ็ดไปได้กัน ใส่ลงไปเลยข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่หลายแน่ครับข้าวคั่ว แม่บุญลำตามมาติดๆ ไก่ ใส่ลงไป แล้วขยำให้เข้ากัน
บ่ใส่ผงชูรสติมันจั่งนัว
บ่ใส่แล้วครับเอาไว้ใส่ยำก้อย <laughs> แค่นี้ครับ สูตรลับของไอทิศ สูตรเนื้อกุ้งของไอทิศ
หอม หอมข้าวคั่ว
อืม แค่นี้ครับ เราก็ได้มาใส่ถุง กะเอา ของไอทิศมีรอบแค่ห้าหลังเองเด้อรอบกุ้ง เราก็จะกะใส่แค่ห้าหลัง สูตรนี้ ถ้าบ่มีปลาแดกบ่ได้เลยครับถ้าบ่มีปลาร้าบ่ได้ คือกุ้งมันมักพวกกินอยากออก เหม็นๆแน่จังหน่อยเนาะว่าง่ายๆ กุ้งตัวนี้ มันมักกินไปที่ และอีกสำคัญเลยคือข้าวคั่ว ข้าวคั่วเฮ็ดให้มันหอม
อืม ข้าวคั่วให้มันหอม
อืม
เบิดข้าวคั่วข้อยมื้อนี้
คั่วไหม <laughs> แม่นาง <laughs> ใส่ลงไป ไข่บางคนก็ถามว่าเอ้าใส่ไข่เป็นน้ำเอ็นหยัง ใส่ไว้ให้มันคาว
คาวเดียวก็ติดกับจ้ะ
คาวครับ
คาว กุ้งมันได้กลิ่นคาวมันก็จะเข้ามาหากินคาวคาว <coughs>
ปึ๊บ กับมัด ไม่มีอย่างไรครับแค่นี้ มัดมัดเข้าไป เนี่ย มัด เป็นอย่างคือห่อใส่ผาแยงคือคือบทิมเขารอบรวดบางคนก็สิถามมา เพื่อคันว่ากุ้งเฮาเข้าไปแล้ว ถ้าเฮาถิ่มอันนี้เข้าผาแยงโดยตรงนะ จะให้แม่บ้านมาเลือกมันสิเลือกยากครับจักอันใดเขาจักอันใดกุ้งมันคือจะผสมกันหลายอย่างเขาก็เลยว่าเอาห่อดีกว่าห่อเลย ห่อไว้เพื่อในการที่ว่าเราจะมาเอ็ดตามหลังนะ มาคัดแยกตามหลังนะมันสิง่าย มัดเข้าไป แค่นี้ครับ ลองเอาที่มีได้บ้าง ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไป คือบ่เข้าเลยนะ ไปหนึ่งหลัง สองหลัง สาม โอ้ย ลืมเออรู้สึกว่า สี่ หลังที่ห้าหลังนี่มันงับบ่ได้ครับมันห้า ห้า สั่นตามไปเบิ้งกันเลยครับว่าการวิธีการใส่ใส่ไปไหนห้าหลังของเขาแล้วเป็นเวลาตอนนี้ก็ หาโมงครึ่งนะครับไปไปใส่กุ้งกันเลย
มาพบพ้อกันอยู่ทงอยู่ทาในป่าหนองบัวหัวเฮือนคือเก่า มื้อนี้เป็นวันหยุดของพวกข่อย ไอทิดก็เลยชวนเอ็ดเหยื่อกุ้ง แล้วก็ออกมาใส่ลอบทิ่มไว้ บรรยากาศหนองบัวก็สิประมาณนี้ อากาศที่แดดร้อน น้ำในหนองบัวก็เป็นใสๆเหลียวเห็นฮอดปลาซิวน้อย แล้วก็กุ้งฝอย พากันนอนเล่นน้ำอยู่ริมฝั่งอย่างสบายใจ พวกข่อยก็พากันจอบเบิ่งปลาน้อย แล้วไอทิดก็เตรียมสิเอาลอบลงไป ค่อยๆย่างเด้ออ้ายกุ้งน้อยมันสิตื่น จักหน่อยมันสิไปอลาดอลาดบ่ได้กินเด้ออ้าย ไอทิดแล้วก็ฟังความข่อย ค่อยๆหย่อนลอบในมือลงไป แบบนั่นละอ้าย อันแรกผ่านไป ไอทิดขึ้นมาเอาลอบอีกอันนึงแล้วก็ค่อยๆย่างมาอีกฝั่งหนึ่งค่อยๆหย่อนลอบวางลงไป เปะวางลอบลงไปแล้วก็เอามือกดลงไปให้ลอบมันจมอยู่ใต้น้ำจักหน่อย แล้วไอทิดก็หันขึ้นมาเอาลอบอีกอันนึง อันที่สามแล้วไอทิดเอาไปวางไว้ระหว่างกลางสองอันที่วางไว้ก่อนหน้านี้ วางไว้แล้วก็เอามือกดลงไปใส่น้ำอันนี้จมน้ำมิดเลย มีลอบอยู่ห้าอันใส่ไปแล้วสามอัน ยังเหลืออีกสองอันไอทิดว่าสิพาไปใส่สนทางพูนว่าซ่าน ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ไอ้ทิดได้ยินเสียงปลาคอใหญ่บ่อนก็เลยไปจอบเบิ่งมันเอ็ดจังใดละบาดนี้เป็นตาได้กินบ่ละอ้ายแล้วไอ้ทิดก็ยับเข้าไปซ่องเบิ่งใกล้ๆเป็นตาได้ไปย่ำบ่ละอ้ายท่าทางบ่ดีบ่เป็นตาได้เมื่อกินดอกไอ้ทิดก็เลยไปหักเอาหมากบัวมาให้ข่อยย่ำแทนข่อยยืนท่ากับอากาศที่แดดร้อนหลายก็เลยฮ้องเอาไอ้ทิดออกมามาไปทออ้ายมันแดดร้อนข่อยบ่ไหวแล้วไอ้ทิดยังบ่แล้วลาวไปพ้อหมากหอยจูบหน่วยใหญ่ฮ้องมาถามข่อยว่าแม่นางแม่นางเอาหอยใหญ่บ่ข่อยก็เลยตอบไปว่าข่อยมีอยู่อ้ายใหญ่กว่าหอยน้ำมือเจ้าอีกไปไปมาไปถอมันแห่งแดดฮ้อนอยู่แล้วไอ้ทิดก็พาข่อยไปใส่รอบอีกสองหลังที่เหลือย่างมาได้จักหน่อยไอ้ทิดก็ไปพ้อหมากบัว ยืนท่าหน้าบานเจิ้นเทินอยู่ข้างหนองไอ้ทิดหักเอาหมากบัวแล้วเอามายื่นให้ข่อยแล้วก็นำหน้าพาข่อยย่างต่อระหว่างทางที่ย่างไปมีแต่ใบบัวใบบักใหญ่ปกคลุมหมากบัวอยู่ไอ้ทิดย่างไปพ้อหมากบัวแล้วก็บ่พลาดที่สิเด็ดมาให้ข่อยได้มาเทื่อละหมากสองหมากพอได้ตื่มกันแล้วก็พาข่อยย่างต่อย่างไปกะเลียวหาหมากบัวไปนำงวกซ้ายงวกขวาพุ่นพุ่นแม่นางไอเห็นอีกแล้วสะอ่อนเนาะสะอ่อนหมากบัวหลังเป็นหมากพอดีกินเอาได้แน่เอาบ่ได้แน่มีตังบักหลายหน่วยไอทิดก็เอาเท่าที่เอาได้ไอทิดพอบอลใส่รอบอันที่สี่แล้วเอากะค่อยๆย่างลงไปเอาบอนนี่บ่อ้ายจากสายตาข่อยประเมินแล้วบ่น่ามีกุ้งนะบอนนี่ไอทิดบอกว่าอย่าปากอย่าปากกุ้งมันสิตื่นกุ้งก็ตื่นเป็นบาดนี้หาสร้างว่าแท้เมื่อใส่รอบกุ้งแล้วเงยหน้าขึ้นหมากบัวอยู่ทางเทิงกระตำหัวเล้าพอดีไอทิดก็เลยยืมมือไปหักเอามันมาให้ข่อยได้หมากบัวมาเติมกันอีกแล้วหมากหนึ่งย่างไปอีกก็ไปพ้ออีกไอทิดว่าเอาไว้นี่ล่ะหน่วยนี่ยังอ่อนอยู่มาเทื่อหน้าจังมาเอามันแม่นางจะแม่นมันหลายคักหลายแน่หมากบัวก็ได้ไอทิดย่างไปทางใดก็พ้อเสียดายมื้อนี้ข่อยบ่มีถุงมาใส่คันสิตั้งใจเอาอีหลีก็ได้หลายเติบพู้นแล้วหมากบัวที่เด็ดมาบ่มีบอนไว้ในมือที่ข่อยถือก็เต็มกำมือแล้วไอทิดก็เลยเอาวางไว้ก่อนมีฮอดดอกบัวกำลังบานสีชมพูเอ็ดอองตองอยู่พอหันมาอีกทีไอทิดก็สอดพุ่นแล้วเอาได้ใส่รอบกุ้งอันสุดท้ายลงไปเรียบร้อยแล้วย่างขึ้นมาก็มาพ้อหมากบัวอีกหลังจากที่ใส่รอบครบทุกอันแล้วไอทิดก็สิพาข่อยเมื่อนอนเว้นจักชั่วโมงสองชั่วโมงมาท่าเบิ่งไปพร้อมกันว่ามื้อนี้ไอทิดสิหมานบ่
หลังจากที่เรามาใส่ลอบถิ้มไว้แล้ว อ้ายทิดก็สิพามายามลอบเบิ่งจ้า
ปลาเค็ม
ป๊าด
ลองมาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งปลา
ปลาเค็ม มา
เห็นบ่ล่ะ ไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยเบิ่งกุ้ง
ป๊าด ปลา
มาพี่น้องมาเบิ่งกันนะ
ปลาหลายหลาย
หลังแรก
หนูเอาปลาปล่อยมันไปบ่ ปลาน้อยบ่เอาดอก
ก็จะไปชมเบิ่งผลงานอยู่บ้านกัน
มีปลาซิวพร้อม
นี่ครับ
ไป
หลังนี้เป็นหลังที่สี่
หมานบ่อ้าย อ๋อ ได้มาหน่อยหนึ่งบ่ปานใดบ่ปานใด
ทางนี้บ่ค่อยปานใดเท่าไหร่
บ่เป็นหยัง ว้าย หมากบัว เอะ โอ้ย
โอ้โหหอยจูบครับ ไม่หอยเลย ไม่หลัง
ฮะ หน่วยหนึ่งพู้นน่ะ
ติดโก้อยู่
นั่นๆๆๆ
อืม
ป๊าด หอย
อืม หอยไหมคุณ
เอาบ่อ้าย
โอ้โหหอย ได้บ่เนาะหลังนี้เนาะ
หมานบ่น้อโอ๊ย
โอ้หลังนี้บ่ ปานใดหลังนี้
เอาถิ้มไว้นี่บ่ได้ติ
ไม่ใช่คือแน่นอนเนี่ย มาเบิ่งกันว่า สูตรของไอทิศ สิเป็นแบบใด โอ้โคโยตี้ ครับ จังเลย สี่ตัว ครับสี่หลัง เทเกือบเครื่องกระมัง
อือ หลังที่ห้าหลังสุดท้ายจ้า
หลังที่ห้าหลังนี้บ่อนั่นนะครับ
มีแต่หมากหอย
โอ้ย
บ่หมาน บ่หมานเพิ่นก็เลยไปเอาหมากหอยมาใส่ อะ ลองเบิ่งดู
ครับ นี่อ่ะ
บ่หมานเท่ารอบที่แล้วจ้ะ แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ อะ
ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับเด้อ คอมเมนต์มาบอกแน่ว่าสูตรนี้เด็ดบ่สูตรไอทิศ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับครับสวัสดีครับ